ข่าวด่วนนะทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสุดปังนะครับ ได้ลงนิตยสาร BIDENNEWS ครับ เรียกได้ว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วตอนนี้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ เรียกได้ว่าได้เป็น brand ambassador ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับ จนตอนนี้ครับทุกคน โอ้โห น้องครับทุกคนได้ลงนิตยสารเกี่ยวกับหุ้นหรือว่าการลงทุนนั่นเองครับ ซึ่งในทุกคนทางด้านนะครับ TKN เนี่ยสานต่อกลยุทธ์นะครับทุกคนต้องบอกว่าเป็น marketing ที่ดึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เข้ามาเป็น brand ambassador ของสาหร่ายเถ้าแก่น้อย เพื่อที่จะให้นะครับกลุ่มเป้าหมายที่ชอบหมอลำหรือว่าคนอีสานครับทุกคนได้หันกลับมาทานสาหร่ายเถ้าแก่น้อยมากยิ่งขึ้นครับทุกคนไม่ต้องอะไรมากเลยนี่อุ้มอิมซื้อมาเมื่อสักครู่เลยครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวนะครับโอ้โห อันนี้ซื้อมาสดๆแล้วนะ แล้ว FC ก็ส่งข่าวนี้มาให้อุ้มอิมข่าวกระแสชมนี่ โอ้โหทุกคนดีใจกับน้องมากๆ อุ๋งอิ๋งดังมากครับตอนนี้ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์จริง ๆ ครับสำหรับวงการหมอลำที่ไปลงนิตยสารหุ้น โห <laughs> ไม่ใช่ธรรมดาแล้วขออนุญาตนะครับ คือดีใจนะครับ แล้วก็เชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนเนี่ย ฟังข่าวนี้แล้วก็ยิ้มตามแน่นอนครับ เดี๋ยววันนี้อุ้มอิมนะครับ จะขึ้นข่าวของน้องเนี่ย run ไป run มาให้กับทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ฟังนะครับทุกคนหุ้นของ TKN นี่ก็น่าจะเป็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับ บอกว่า TKN นะครับเดินหน้าสานต่อกลยุทธ์ Idol Marketing นะครับเชื่อมต่อระหว่างแบรนด์นะครับไปยังผู้บริโภค ดึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไอดอลขวัญใจชาวอีสาน ดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับแห่งวงการหมอลำนั่งแท่นนะครับ brand ambassador ตัวแทนสายลูกทุ่งเจาะกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่น วัยทำงานภาคอีสานและผู้บริโภคที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งหมอลำนะครับ พร้อมนะครับจัดกิจกรรมส่งเสริมตลาดนะครับมินิคอนเสิร์ตและ fan meeting โอ้โหเนี่ยเขาเหมือน จัดเป็น fan meet ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดปี 2568 เดินหน้าขยายช่องทางนะครับ การตลาดดึงส่วนแบ่งในภาคอีสานเพิ่มขึ้นนะครับ โห ทุกคนดีใจกับน้องมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาพาดหัวข่าวเอาไว้เลย แบบอุ๋งอิ๋งเป็น brand ambassador และการเป็น brand ambassador ขนลุกค่าตัวไม่ใช่น้อยๆครับทุกคน แล้วก็อย่างที่อิมเคยพูดเอาไว้นะครับว่า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนตั้งแต่นะครับก้าวเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำ1 ปีกว่าๆน้องทำได้ยังไง กับการเป็นพรีเซนเตอร์หลายตัว ซึ่งการเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยค่าตัวเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าหลักล้าน พูดได้แค่นี้เลยนะครับ โอ้โห ปรบมืออีกครั้งนะครับ ก็เราเข้าใจความต้องการเนาะของสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะทุกคนซึ่งเขาเนี่ยอยากจะเจาะนะครับอยากจะเจาะกลุ่มเป้าหมายแฟนหมอลำนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเห็นไหมล่ะครับแฟนหมอลำหันมากินเหมือนอุ้มอิ่มเนี่ยสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับทุกคนอุ้มอิ่มยังหันมากินเลยนะครับคือปกติก็ทานอยู่แล้วแต่ว่ามันทำให้เรานึกถึงมากยิ่งขึ้นเวลาเราเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับอย่างอุ้มอิ่มเนี่ยเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราก็จะแบบเฮ้ยอุ๋งอิ๋งนี่ว่าลูกสาวที่เป็นพรีเซนเตอร์อุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์สาหร่ายเถ้าแก่น้อยถ้ายิ่งขอเรียนไปยังท่านผู้บริหารนะครับถ้ามีรูปน้องติดที่ซองนะอุ้มอิ่มเชื่อว่านะครับพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยจะเอาไปสะสมแน่นอนเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยเอาไปสะสมอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีคุณค่าทางใจคือแฟนที่เขาคลั่งมากเลยนะเหมือนอุ้มอิ่มเนี่ยนะครับทุกคนก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับได้ขึ้นโอ้โหเป็นหน้าหนึ่งเลยมั้งเนี่ยนะครับทุกคนซึ่งเป็นเหมือนกับนิตยสารของหุ้นนั่นแหละครับทุกคนของแบบเกี่ยวกับนิตยสารการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เขาก็น่าจะแบบว่านะครับกำลังแบบขยายตลาดนะมาทางภาคอีสานนะครับทุกคนนะครับเขากำลังจะขยายการตลาดมาเพื่อให้คนอีสานเนี่ยหันมาทานนะครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเนาะมากยิ่งขึ้นเลยนะครับทุกคนนะอันนี้โอ้โหชื่นชมมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับทุกคนช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงทิ้งท้ายฝนแล้วนะครับวันนี้ครับทุกคนเชื่อว่าแฟนๆเนี่ยจะได้ชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่บ้านแพงแบบสดๆอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหคนที่อยู่ในกลุ่มปิดตอนนี้นะครับทะลุไปแล้วเห็นบอกว่าทะลุหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนได้ออกมาประกาศ เชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเข้ากลุ่มนะครับตอนนี้กลุ่มแตกไปแล้วทุกคนกลุ่มแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวาจาศักดิ์สิทธิ์สุดๆนะลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะก็วันนี้เดี๋ยวอิมจะเข้าไปให้กำลังใจนะครับทุกคนนะปังมากนะครับอุ้มอิมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยไม่แน่นะอาจจะ2ล้านแตกนะครับทุกคนอาจจะ2ล้านแตกนะสำหรับกลุ่มปิดนะครับไลฟ์กลุ่มปิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับปังมากลูกสาวปังมากนะครับปังจริงอะไรจริงนะครับแล้วก็ยิ่งน้องทำตัวติดดินบ้านๆอ่ะแฟนๆก็ยิ่งรักหลงรักอุ๋งอิ๋งนะครับน้องแบบวางตัวดีวางตัวเสมอต้นเสมอปลายเหมือนที่คุณพ่ออุ้มอิมบอกว่าชอบที่น้องเป็นคนรู้จักความรู้จักภาษาเห็นไหมคำพูดของพ่ออุ้มอิมนะครับคุณพ่ออุ้มอิมเนี่ยชื่นชอบน้องมากๆชื่นชอบอุ๋งอิ๋งมากๆนะครับทุกคนนะโอ้โหวันนี้ก็ปังมากเลยลูกสาวนะครับก็ขอให้น้องปังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็พี่อุ้มอิมเนาะก็นี่แหละทุกคนเราก็ต้องทานน่ะอย่างอุ้มอิมต้องทานจริงๆเวลาไปไหนมาไหนก็คือเรานึกถึงอุ๋งอิ๋งเนาะ ขออนุญาตนะครับทุกคน อุ้มอิมจะให้ทุกคนหิวตามนะ เรากระตุ้นยอดขายเพื่อลูกสาวจะได้เป็นพรีเซนเตอร์ต่อ จะได้ต่อสัญญา <laughs> นี่ไม่รักจริงเขาไม่ทำอย่างนี้นะ นี่ทานเลย เห็นไหมครับทุกคนทำให้พ่อพ่อแม่แม่เนี่ย นึกถึงว่าฉันเข้าร้านไหน ฉันก็ต้องซื้อมาทานเพราะว่าลูกสาวเป็นพรีเซนเตอร์ และอย่างหนึ่งเลยถ้าเราไปซื้อเยอะๆทุกคน ก็จะทำให้ปีหน้าหรือฤดูกาลหน้าหรือหลาย ๆ ปีเขาก็จะยังจะจ้างน้องเป็นพรีเซนเตอร์ต่อนะฮะอร่อยมาก อร่อยมาก แล้วอุ๋งอิ๋งน้องเขาเป็นคนซื่อๆ ตอนที่เขาเลือกน้องเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยน้องบอกว่าทานกับมาม่าอร่อย เพราะฉะนั้นแล้วไม่แน่เดี๋ยวมาม่าอาจจะจ้างเป็นพรีเซนเตอร์อีกนะครับทุกคนเก่งมากลูกสาวนะ กรอบมากเลย ตอนนี้นะครับอิมก็แวะชาร์จไฟอยู่นะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวไฟเต็มเดี๋ยวเราก็คงจะ move ไปที่บ้านแพงเลยนะครับ ตอนนี้อิมชาร์จอยู่แถวแถวเมืองพล ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูลูกสาวกันนะครับ ปังมากอุ๋งอิ๋งทำไมปังแบบนี้ล่ะ ลูกสาวใครเนี่ย ลูกสาวพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ สุดจึ้งสุดปังนะครับ เดี๋ยววันนี้เนาะทุกคนถ้าอิมไปถึงโดม หรือว่าเดี๋ยวอิมไปถึงหน้างานเดี๋ยวอิมจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกคนเนาะก็เห็นบอกว่าวันนี้ปลอดฝนแน่นอนแหละพายุออกเดี๋ยวก็พัดผ่านไปละนะทุกคนเนาะสำหรับพายุก็ขอให้วันนี้ปลอดฝนแล้วก็ขอบคุณไปยังสาหร่ายเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับที่โอ้โหนะครับทุ่มทุนกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสุดๆ แล้วก็จ้างน้องเป็นพรีเซนเตอร์สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ